ทุกข์เกิดเพราะเห็นสัญโยชนิยธรรมโดยความเป็นอัสสาทะ นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุเห็นอัสสาทะเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์อยู่ ตัณหาย่อมเจริญ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนประทีปน้ำมันพึงลุกอยู่ได้เพราะอาศัยน้ำมันและไส้ บุรุษพึงเติมน้ำมันและเปลี่ยนไส้ใหม่อยู่ตลอดเวลาที่ควรเติมควรเปลี่ยนทุกระยะระยะ เมื่อเป็นอย่างนี้ประทีปน้ำมันซึ่งมีอาหารอย่างนั้นมีเชื้ออย่างนั้น ก็พึงลุกโพลงตลอดกาลนานแม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุเห็นอัสสาทะเนืองๆในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์อยู่ ตัณหาย่อมเจริญก็ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ในสูตรอื่นแสดงข้อธรรมอย่างเดียวกันกับสูตรนี้ ต่างกันแต่อุปมา โดยทรงอุปมาด้วยต้นไม้ยังอ่อนอยู่มีผู้คอยพรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยจึงเจริญเติบโต